สวัสดีครับผู้ชมทั้งบ้านทุกคนทั้งหลายนะครับผมอยู่กับผมเซลล์ศักรินทร์การันตีอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่ในช่องสาระศักรินทร์อีกแล้วครับหน้าที่ 5 EP ที่ 5 แล้วครับผมวันนี้ผมจะมาสอน วิธีการเชื่อมบลูทูธของระบบหน้าจอ รถยนต์ อีซูซุทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นจะวิธีเล่นเหมือนกันครับผม จะต่อบลูทูธยังไง ใช้ Apple CarPlay ยังไง Android CarPlay ยังไงสามารถ สะท้อนหน้าจอได้หรือไม่เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยครับผมว่ามันสามารถต่อได้ไหมแล้วก็วิธีการตั้งค่าคุณภาพเสียงเราจะตั้งยังไงเดี๋ยวผมจะไปสอนในคลิปเลยครับผม ไปรับชมกันครับผม เราก็มาถึงที่หน้าจอของเจ้าตัวรถยนต์ อีซูซุทุกรุ่นแล้วนะครับผมอันนี้ผมจะอยู่บนรถยนต์ Isuzu Mu X นะครับผม 2023 ในรุ่นเกรด Ultimate นะครับผมก็คือ Mu X ตัวท็อปสุด ก็อย่างแรกเลยนะครับเปิดหน้าจอเปิดรถขึ้นมาก็จะมีพบทั้งหมด 5 เมนูครับผมแต่ว่าจะใช้ได้แค่ 2 เมนูเพราะว่าเราไม่ได้เสียบมันยังไม่รองรับเราต้องเสียบก่อนระบบแรกนะครับเป็นวิทยุครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยตั้งแต่อันแรกนะครับผมวิทยุเราเข้าไปได้เลย จิ้มเข้าไปได้ เราก็สามารถหาคลื่นได้ปกติครับผมสมมุติผมหา 107.5 107.5 สมมุติเราอยากเซฟช่องนี้ไว้ครับสัญญาณนี้ไว้เราสามารถเซฟไว้ได้ครับเขาจะมีรองรับได้ทั้งหมด6สัญญาณนะครับผมสมมุติเราอยากได้ช่องนี้ไว้เราก็เซฟได้เลยครับ กดไปที่ฝั่งตรง list รายการที่เราสามารถบันทึกได้6ครั้งกดค้างไว้ กดค้างไว้เลยครับ โอเคระบบก็จะล็อกให้ครับผมเราก็สามารถเลือกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องหาคลื่นสัญญาณเอง โดยที่เราไม่ต้องหาคลื่นสัญญาณเองเลยครับ เราสมมุติเราชอบฟัง2ช่องเราฟัง93กับ107เราก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนแบบลัดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งหาคลื่นสัญญาณใหม่ครับ เรากดได้เลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงแล้วกันเนาะ โอเคต่อไปเป็น USB ครับผม USB เราสามารถ เซฟเพลงไว้ใน USB ได้ครับผม แล้วเราก็นำมาเสียบในช่องตัวนี้ได้ เพื่อที่จะเล่นเพลงผ่าน USB ครับผม แล้วก็ที่ iPod นะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบสำหรับ เสียบ เครื่องเสียงประเภท iPod นะครับที่ Apple เขาขายอยู่แต่เป็นพวก iPod ต่างๆทุกรุ่นครับผมเราก็สามารถเสียบได้เหมือนกันในช่องตัวนี้ เหมือนกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมข้ามไอ้นี่ไปก่อนเนาะบลูทูธเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน ส่วนในตัวนี้ VTR นะครับผม VTR ก็คือเสียบเล่นเพลงผ่านโทรศัพท์เรานี่แหละแต่มันเป็นระบบเสียบระบบที่แบบว่าใช้สายเสียบครับผมเป็นแจ็ค 3.5 มิลก็คือเสียบเข้ารูนี้ครับ อันนี้คือจะใช้งาน basic นะครับเสียบเข้ากับรถแล้วก็โทรศัพท์ต่อกันก็สามารถเปิดเพลงเล่นได้เลย แล้วต่อมาครับเป็นบลูทูธนะครับบลูทูธ Audio ตัวนี้จะมีแบ่งออกเป็น2ระบบนะครับผมเป็นระบบ iOS กับระบบ Android ระบบ iOS จะรองรับในส่วนของ Apple CarPlay ครับผมเราสามารถ เล่นเพลงผ่านระบบ Apple CarPlay ได้เปิด Google Map ผ่านระบบ Apple CarPlay ได้ครับผมแล้วก็มันยังสามารถแจ้งเตือนได้ว่า ได้มีไลน์เด้งเข้ามาในโทรศัพท์เรานะครับผมมาเป็นการแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วเราก็สามารถส่งข้อความได้โดยระบบ Siri ครับผมสามารถกดได้ที่บนพวงมาลัยครับผม สั่งงานด้วยเสียงครับ แล้วก็ในระบบ Android จะมีข้อดีในส่วนของมันสามารถสะท้อนภาพหน้าจอได้แต่มันก็ต้องมากับข้อเสียครับผม มันก็ไม่ใช่ข้อเสียหรอกครับมันคือระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งก็คือสมมุติเรา ต่อสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ แล้วเราขับรถอย่างเงี้ย หน้าจอจะไม่สามารถดูได้หน้าจอมันจะดำครับผมสมมุติเราจอดรถนิ่งๆอยู่แล้วเราเปิด YouTube หน้าจอมันปรากฏใช่ไหมครับว่าเราเปิด YouTube อะไรในโทรศัพท์มันก็จะเด้งเข้าที่หน้าจอ แต่ ว่าถ้าคุณขับรถหรือผู้ชมทางบ้านขับรถหรือปลดเบรกมือลงตัวสะท้อนภาพหน้าจอครับจะหายไปเลยหน้าจอจะดำครับผมจะมีแต่เสียงเท่านั้นจะไม่มีภาพปรากฏเข้ามา อันนี้คือข้อดีและข้อเสียของระบบ ของ Android นะครับผมแต่ระบบนี้เพื่อนๆก็สามารถ ปลดล็อกได้ ทาง Shopee หรือว่า Lazada หรือว่าตาม Facebook ต่างๆมันจะมี รับจ้างปลดล็อกนะครับผมแต่เขาเพื่อนๆแบบว่า ไม่อยากปลดล็อกอยากเปลี่ยนทั้งหน้าจอเลยก็สามารถเปลี่ยนได้ครับผมเอาตัวจอเก่าเก็บไว้แล้วก็ซื้อหน้าจอ Android มาใหม่นะครับผมก็สามารถติดได้ครับถ้าเป็นอย่างนั้น โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีต่อบลูทูธเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนในของระบบ iOS แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมพอดีระบบเครื่อง Android พอดีผมเครื่องผมเสียอยู่แล้วผมมี Android อยู่มี Apple อยู่ เดี๋ยวผมจะ EP เนี้ยผมจะสอนในส่วนของการต่อของในระบบ iOS แล้วกันเนาะiPhone ครับ ปลดล็อกนะผมขออนุญาตปลดล็อกนะครับผม โอเค ก็อย่างแรกเลยครับมาที่หน้าจอรถยนต์ Isuzu ครับไปที่รูปฟันเฟือง แล้วก็อย่างแรกเลยครับผมอยากให้เพื่อนๆซื้อรถใหม่ใช่ไหมครับอยากให้เพื่อนๆเปลี่ยนชื่อก่อน เพราะว่าเวลาเราไปต่อบลูทูธค่ารถมาจากโรงงานมันจะเป็น ชื่อว่า Car Audio ครับภาษาอังกฤษ Car Audio สมมุติว่ามีรถยนต์อีซูซุในละแวกใกล้เคียงเราครับเปิดบลูทูธเหมือนกันเราก็จะสับสนชื่อครับระหว่างรถเขากับรถเราเพราะว่ามันชื่อเดียวกันถ้ารถข้างๆเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อ มันก็จะปรากฏชื่อ Car Audio เหมือนกันแล้วเราจะเกิดความสับสนครับผมว่าไอชื่อไหนอ่ะมันคือรถเราผมเลยแนะนำให้เพื่อนๆซื้อรถใหม่ไปเปลี่ยนชื่อก่อนครับอันนี้ผมเปลี่ยนไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมตั้งเป็น NL ก็คือนครหลวงเอกชัยครับผมพอเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บพิมพ์เสร็จแล้วเรากดตกลง โอเคต่อไปเป็นขั้นตอนการต่อบลูทูธครับก็เรามาที่ตัวคำว่าบลูทูธ แล้วเพื่อนๆก็เปิดบลูทูธครับผมอันนี้ผมเปิดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็มาที่เพิ่มอุปกรณ์เลยครับ แล้วก็กดค้นหาอุปกรณ์ครับ ทีนี้เครื่องโทรศัพท์เราต้องเปิดบลูทูธไว้อยู่ด้วยนะครับ ก็เครื่องนี้ผมได้เปิดบลูทูธไว้เรียบร้อยแล้ว iPhone 6s Plus ครับผมเราก็หาชื่อโทรศัพท์ของเรา ว่า อยู่ไหนอันนี้ iPhone 6s Plus อันที่2นะครับเราก็กดเลย iPhone 6s Plus เราก็รอการเชื่อมต่อสักครู่นะครับผมแล้วก็ตรวจสอบหมายเลขว่าถูกต้องไหม019062โอเคเรากดตกลงแล้วก็กดจับคู่ในโทรศัพท์เราเลย แล้วก็กดอนุญาตให้หมดเลยครับ โอเคเรียบร้อยเราระบบรันในการเชื่อมต่ออยู่นะครับผม โอเค หน้าจอแสดงผลว่าจับคู่สำเร็จแล้ว iPhone 6s Plus ใช้กับ Apple CarPlay คุณต้องการจะเปิด CarPlay หรือไม่กดใช่ครับ โอเครอระบบนิดนึงกำลังเชื่อมต่อ โอเคมีอุปกรณ์เชื่อมต่อแล้วกดแสดงครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง โอเคถ้ามันระบบมันยังไม่รันนะครับเรากดปุ่มรูปบ้านครั้งหนึ่งแล้วเราก็เข้ามาที่ตัว Apple CarPlay นะครับติ๊กได้เลย อ๋อโอเคครับผมได้การทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ผู้ชมทางบ้านได้ดูแล้วครับว่าต่อบลูทูธแล้วมันสามารถเปิดเพลงได้จริงไหม เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงก่อนนะครับเอาเป็นเพลงอะไรดีครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมของ Room 39แล้วกันเนาะ โอเคเอาเพลงนี้ดีกว่าความจริง โอเคก็สามารถเล่นเพลงปกติได้ครับผมผ่านจูก็ได้หรือว่าผ่าน YouTube ก็ได้ครับผม YouTube ก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน ผมลองกับ YouTube แล้วกัน อันนี้ของ YouTube ครับผม เล่นได้เหมือนกันครับผ่าน YouTube โอเคก็จบไปแล้วครับกับการต่อบลูทูธแล้วก็สามารถ ใช้เป็นระบบ Navigator ได้ครับเขาเป็นของ Apple CarPlay เขาสามารถกดแผนที่ได้เลย เราก็สามารถระบุได้เลยว่าเราจะไปไหนกดค้นหาปุ๊บปุ๊บแล้วกดเริ่มต้นได้อย่างเงี้ยผมสมมติไปกินเดย์แล้วกันเนาะ เราก็พิมพ์เลยกินเดย์ ตลาดกินเดย์ไนท์พระราม2กดติ๊กครับผม ระบบก็จะตรวจจับเส้นทางครับผม เราก็กดเริ่มเลย
กำลังเริ่มต้นเส้นทางไป ตลาดกรีนเดย์ไนท์พระราม2ครีนเดย์ไนท์มารคิทรามา2คุณสามารถขอให้สิริแจ้งเหตุชนกัน หรือเหตุอันตรายต่างๆที่คุณพบเห็นระหว่างทางได้
อันนี้เป็นระบบเสียงของ Apple เขานะครับผมเป็นระบบเสียงของ Siri ก็เนี่ยมันจะบอกระยะทางเลยครับว่าเราต้องไปทางไหน Navigator ครับผมโดยที่เราไม่ต้องเปิดฐานโทรศัพท์เลยมันก็จะแสดงในนี้เลยหรือเพื่อนๆไม่ต้องแสดงไม่ต้องเพื่อนๆไม่ต้อง search ใน ตัวหน้าจอได้ครับเพื่อนๆ search ในตัวโทรศัพท์ของท่านก็ได้ก็สามารถปรากฏบนหน้าจอได้เหมือนกัน ก็เป็นระบบ ตัวช่วยเสริมอีกอย่างหนึ่งเนาะเวลาเราไป สถานที่ที่เราไม่เคยไปก็สามารถ search ผ่าน Google ได้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วที่เราต้องจำเส้นทางเราก็อันนี้เราสามารถ ต่อเปิด GPS ได้ ก็ทั่วไปครับระบบ Apple CarPlay ก็สามารถเล่นได้หลายอย่าง ไลน์ ก็สามารถแจ้งเตือนได้ ส่วนคุณภาพเสียงนะครับ สามารถตั้งค่าได้ที่ในตัวฟันเฟืองครับผม แล้วก็มาที่เสียงครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งดีกว่า อันนี้เราก็สามารถตั้งค่าเสียงได้ครับว่าจะให้เสียงต่ำเท่าไหร่ดี ค่าเป็นทิกของผมนะครับผมเสียงต่ำเสียงเบสก็คือ ตันสุดไปเลย ส่วนเสียงกลางจะอยู่ประมาณ3ครับ กำลังดี เสียงสูงต้องไม่มากกว่าเสียงต้องไม่ ถึงเสียงเบสครับผมจะเป็นเสียงที่คุณภาพดีผมตั้งไว้4ครับกลางๆระหว่างกลางและต่ำเสียงก็จะโอเคครับ มันจะฟังสบายหูครับไม่แหลมแล้วก็ไม่เบสหนักเกินไป ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ผ่านตรงพวงมาลัยได้เหมือนกันครับเปลี่ยนเพลงก็ได้ เปลี่ยนเพลงก็ได้ เล่นเพลงก่อนหน้านั้นก็ได้ เงียบก็ได้ นี่ปิดเงียบ อ๋อไม่ใช่ปิดเงียบอันนี้เปลี่ยนโหมดครับ
พันกว่าบาท
นี่เรากลับมา Apple CarPlay เหมือนเดิมอันนี้คือมันสามารถปิดเสียงได้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันสามารถปรับโหมดได้ ก็คือจะเป็นโหมดอะไรบ้างที่ผมอธิบายไปตอนแรกก็จะมีวิทยุ USB Bluetooth แล้วก็จะมี VTR ครับผม ก็จบไปแล้วครับผมกับการเชื่อมต่อและการตั้งค่าเสียงนะครับผม โอเคถ้าเพื่อนๆสนใจรถยนต์ Isuzu สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้ครับว่าตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยดาวขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่รถพร้อมแต่งดาวขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ของผมจะมีรถแต่งหลายรุ่นเลยครับทั้งตัวกระบะแล้วก็ตัว MU-X ทั้งกระบะยกสูง2ประตูกระบะเตี้ย2ประตูครับผม4ประตูเตี้ย4ประตูยกสูงผมมีแต่งให้หมดครับผมสามารถจัดทรงได้ทุกรุ่นทุกรุ่นเลยครับผม ทั้งทุกรุ่นทุกเกรดเลยนะครับผมรับแต่งทุกคันครับผมรับรถใหม่ป้ายแดงก็รับรถแบบแต่งๆออกจากโชว์รูมผมไปเลยโชว์รูมผมตั้งอยู่ถนนเอกชัยนะครับผมจะอยู่ระหว่างซอย99กับ101นะครับผม Isuzu เอกชัย search เข้า Google Map ก็เจอเลยครับผมเข้ามาแล้ว สามารถเข้ามาหาผมได้เลยหรือไม่ถ้าไม่เจอผม ลองถามหน้าล็อบบี้ดูว่าเซลล์มาหาเซลล์ศักรินครับติดต่อเซลล์ศักรินไว้ หรือตอนนั้นผมอาจจะติดธุระอยู่ก็สามารถโทรเข้ามานัดไว้ก่อนได้ครับว่าวันนี้เดี๋ยว พี่เข้ามาดูรถเดี๋ยวผมเข้ามาดูรถครับดูรุ่นอะไรอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมทางบ้านที่สนใจรถยนต์อีซูซุป้ายแดงเดี๋ยวพาไปดูรถครับผม ก็จบกันแล้วครับผมก็อย่าลืมนะครับ ผมขอฝากช่องทางการติดตามผมด้วยนะครับ ทั้ง YouTube กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งรับชมคลิปใหม่ๆได้เลยนะครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรวิธีอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีสอนนะครับผมและ EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนในส่วนของ ระบบปฏิบัติการแบบ Android นะครับผมว่าเชื่อมต่อสะท้อนภาพหน้าจอไง แล้วก็อย่าลืมช่องทางติดต่ออื่นๆของผมแล้วก็อย่าลืมช่องทางการติดต่ออื่นๆของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับผม @isuzusalemos นะครับผมแล้วก็อย่าลืม ไลน์ แล้วก็พวก TikTok อะไรเงี้ยผมก็ทำทุกช่องทางนะครับผมไปรับชม ถ้า TikTok ไว้รับชมคลิปรถสวยๆได้เลย Facebook ก็สามารถดูได้เหมือนกันรถสวยๆเป็นรูปรถสวยๆแล้วก็ โปรดาวต่างๆสามารถดูได้เลย วันนี้ศักรินทร์การันตีก็จบลงแล้วครับผม วันนี้ศักรินทร์การันตีขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ